วันนั้นเนี่ย ใช่ลุงไหม วันที่เขามาตรวจค้นที่เสียงดัง
ผมยืนอยู่ไอหานั่นมันด่าผมมาเลย
ๆอ๋อเหรอ
ไอลายสก๊อตอ่ะ
เหรอ
มันเอาเหล็กชี้หน้าผมแล้วมันพูดกูมึงกับผม
อ๋อก็เลยขึ้นเลยใช่ไหม
ผมก็เลยขึ้นเลยบอกว่าขอโทษเลยมึงเป็นเฮียอะไรของมึงอ่ะมึงไม่ใช่พ่อกู ไอ้เฮียถ้ามึงสนใจนัดกูมาได้สระบุรีผมก็พูดงั้นต่อหน้าผู้ว่าเลย
อ๋อ
ผมก็เลยบอกกูไม่สนใจแล้วมึงจะเป็นใครเพราะว่าพี่ชายกูเป็นนายกอบจอยู่นี่
อ๋อ อืม
พี่ชายผมเป็นนายกอบจอยู่นี่
เออวันนั้นจำได้อยู่เออวันนั้นใส่ชุดชุดเป็นชุดอะไรครับลายบางๆอ๋อชุดลายพราง
ชุดลายพรางทหารอากาศครับ บัตรผมก็เหน็บอยู่ไอ้เฮียไม่ให้เกียรติกันเลยเฮียเรื่องเฮียอะไรให้กูมึงผม
โอ้โห
ไอ้จัดแล้วเอาเหล็กชี้หน้าผมด้วยไอ้สัตว์วันนั้นน่ะ แต่ก็ห้ามแล้วไม่ห้าม
นี่ฮะลุงเขาก็ดูแลความเรียบร้อยโอ้วันนี้เอากล้วยมาให้พ่อพายทุกเช้าเหมือนกับว่าเขารู้จักเขาเห็น ลุงเนี่ยเขาจะ
เขาครับเขาทักทายทุกวัน
หันหน้ามานะ อ๋อลูกชายทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ผมอยู่เขามาปีกว่าจนชินแล้วพี่อยู่ทุกวัน
อ๋อรู้จักแล้วใช่ไหมพ่อพายรู้จักแล้ว
ครับ
คุณชินแล้ว
มีความผูกพันกับพ่อพายไหมฮะ
ใช่พี่ผมอะ
เออ ดู
เพราะว่าพ่อ
ลุงก็รักพ่อพายเหมือนกันนะ
ครับเพราะว่าพ่อไม่เคยโยนทรายโยนอะไรใส่ผมอะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ ครับปกติเขาว่าโยนทรายเนี่ยพ่อพายรักไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
อ๋อวันนั้นเขาก็โยนให้ลุงนะวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่ครับ
เขา
ลุงนอนลุงอยู่เนี่ยเขาโยนขึ้นหลังคาอยู่มัน
เขา ให้ เขาบอกให้ใจเสกให้เนอะ
เขาปลุกผมไม่ได้
โครมเลยมันน่ะ
ครับ
เออ
แล้วเมื่อคืนวานก็ รำคาญหมาไล่หมาแล้วพูดว่าวันโครงการพี่ไม่ได้ตื่นมามั้ง
เออ
ประมาณตอนตี 3อ่ะ
อ๋อ
มาแล้วว่าตอนตี 3มันไล่หมาพวกนี้แหละ
เออเอาทรายโยนใส่หมาใช่ไหม
รอบดึกรอบดึกผมแล้วผม
ครับ เปี้ยงเปี้ยง
ถ้านอนแล้วมันทิ้งตัวไงเราเหนื่อยมาทั้งวันใช่ไหมเราเฝ้ากล้องทั้งวันทั้งวันนั่นเมื่อเย็น
พี่ครับ มึงหลับสนิทไง
เวลาหลับเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกตัวผมยังไม่ค่อยฝันไง
เมื่ อยสายตาด้วยเมื่อยอะไรด้วยหลายอย่าง
เรา
ก็
เฝ้าอยู่อย่างเงี้ยพอเวลานอนทิ้งตัวเลยหลับสนิท
อืม เนี่ยพ่อพายก็มัม มัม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 นะ
มาแล้วมาแล้วช้าๆดูกันเพลินๆนะครับดูพ่อพาย ใครไม่มีโอกาสมาก็ดูทางไลฟ์สดนะครับทางช่อง
นี่
ยูทูบเรานะครับ ดูได้ทุก
นะมาของว่างไปก่อนนะครับพ่อพลายนะลุงเขาเอาให้
ช่องของสีไต้หวันนะครับสวัสดีจ้า ส่งพ่อพายนะครับช้างช้างนงคำนะครับผม ช่วงนี้อยู่ที่ปางช้างนะครับ ดูกันดูด้วยกันวันนี้ ดูกันยาวๆนะครับ
อ่า
ทางอุบลไม่มีโอกาสไปมาก็ดูทาง ไลฟ์สดนะครับผม
พ่อพายว่าขอเพิ่มอีกสัก2 หวีนะลุงนะ ขอเพิ่มอีก2 หวีแล้วกัน
<laughs>
นะได้ไหม
ไม่มากไม่มาก
ดารามาแล้วบัดนี้ดาราหน้าจอ โพสสวยๆนั่นแหละนั่นแหละ ถ่ายไม่ทันดีละ
โอ้
เอา
เนี่ยฮะ
ตัวนั้นมาก่อน เอามือถือด้วยมือถือไปจับ
บรรยากาศตอนนี้นะฮะ
ครับในพื้นที่ครับว่า พูดได้เล่นได้ครับผมไม่เป็นไร
นี่
เรื่อง
ลุงครับถ่ายรูปเลยครับ อ๋อโอ้ชูสวยสวยสวยถ่ายนี่สวย หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาชูกล้วยครับชูกล้วย
อ่ะพี่
เออหนึ่งสอง หนึ่ง สอง โอ้เท่มาก
ขอบพระคุณมากครับพี่ครับ
สุดยอด นี
ผมมาให้แกทุกเช้าแหละ
่ อ๋อนี่ฮะ นี่ฮะ
เป็นการทักทาย
ทีมงานเรา
มาทักทายพ่อแต่เช้า
ก็เป็นเจ้าที่ที่อยู่ที่นี่นะครับ
ที่ลุงนะครับเขาดูแลตอนเวลา
ครับ
ดูแล
ช่วงกลางคืน
นะ
เช้าเขาจะกลับไปนอนบ้าน
วันนี้ทุกเช้าก็จะเห็นเอาออเดิร์ฟไปให้พ่อพายก่อน นะนี่โอ้กล้วยกำลังสุกพอดีเลยเนี่ย
ครับ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มแค่น้ำจิ้มก่อน
ออก ฮะ
เดี๋ยว
หามอยู่นะ
ครับ
เออ
แล้วคนที่มาที่ใส่หมวกมาน่ะเจ้านายผมอะครับ
อ๋อ
พลอากาศโทท่านเป็นนักบินเป็นเจ้านายผมขอตัวผมมาอยู่กับท่าน10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อแต่ก่อนรับเป็นทหารนะครับ
ที่
ชื่อพ่อพาย
ผมจบนักเรียนในสิบเลยครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ปี25แล้วพี่
ครับ
25ผมยังเป็นเด็กๆอยู่เลย
ครับ นี่
ยังเป็นบุญอยู่เลย
มีคำสั่งนายผมอะไรให้มาเฝ้า
อืม
ครับ
อ๋อมาเข้าพ่อพายใช่ไหม
ครับ
ผมครับผม มีผู้ดูแลอยู่หลายท่าน
นี่ครับพ่อพายก็ มัมมัมอย่างสบายอารมณ์นะครับมัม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 
ก็พ่อพายมาอยู่นี่ได้3 วันมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แถวนี้ยังรกเป็นป่าน่ากลัวมากเลยผมมาอยู่แล้วผมก็เข้ามาอยู่แล้ว
เป็นป่าเป็นอะไรฮะ
เป็นป่าแบบรกเลยอะพี่
มันลกเลยไม่
เหรอ
ครับ
อ๋อก่อนที่
บ้านก็แบบโทรมเลยอะรกหมดเลยรกหมดอะแบบน่ากลัวรกแบบน่ากลัว
เหรอ
ทั้งงูทั้ง ตะขาบแมงป่องอะไรบานบึ้มหมด
แถวนี้นะ
ครับ
โอ้
นี่แหละ
เป็นป่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นต้นไม้ขึ้นเต็มเลยฮะ
มัน คล้ายๆเป็นต้นหญ้าอะไรขึ้นรกไปหมดอะพี่รก
อ๋อรกไปหมดเลยหญ้าอะไรขึ้นรกเต็มไปหมดเลย
แต่ไม่มีคนอยู่อ่ะ
ครับ
ไม่มีคนอยู่เหมือนกับฝั่งโน้นอ่ะเหมือนกับฝั่งโน้นน่ะเนี่ย
กว่าจะ มาเป็นวันนี้ได้ก็
แล้ว
เมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้เฝ้าอย่างเดียวอะ
มา ฮะ
เช้าขึ้นมาก็ถากหญ้าด้วยฟันหญ้าเผาช่วยกับน้องกันสองคนนะ
อ๋อเคลียร์พื้นที่
ครับ
กว่าจะเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเนี่ยใช้เวลากี่วัน
ครับ โอ้โหก็หลายวันแล้วพี่
หลายวันใช่ไหม
ครับเป็นเกือบเกือบเดือนแล้วกว่าจะเรียบ แล้วพี่คณบดีเขาก็
อ๋อ เขาก็นอนคือมาวันแรกเขาก็นอนที่บ้านหลังนี้เลย
ครับเขานอนกับผมตรงเนี้ยกลางเต็นท์หัวนอนชนกันเนี่ย
อ๋อที่กลางเต็นท์เมื่อกี้เขาบอกว่ากลางเต็นท์ใช่ไหม
อ๋อ นอนตรงนี้
นี่จะนอนตรงเนี้ยกับผมมาเนี่ย
อยู่กลางเต็นท์
อ๋อแล้วก็มาวันแรกคือไม่ได้นอนในบ้านเลย
ไม่ได้นอนในบ้านเลยครับเนี่ยนอนตรงเนี้ย
แล้วลุงเป็นยังไงบ้าง คือบ้านนี่คือเป็นคล้ายคือบ้านนี่คือแบบ ไม่เป็นอย่างนี้เนาะ
มันยังล้างอยู่ใช่ไหม
เป็นสภาพแบบนี้แต่มันก็โทรมอ่ะพี่แต่มันโทรมไม่มีใครอยู่อ่ะ
โทรมใช่ไหม ครับครับทำไมถึงล้างตรงเนี้ยเพราะ
เราไม่มีใครดู
แล้วชาวบ้านเขาลือว่า
อะไร
เคยมีคนตายมีอะไรมันไม่มีเราผีเผลออะไรพวกไอ้ควานต้ามันไม่กล้าเดินเข้าไปบ้านมันกลัวผี ไอ้ควานต้านี่แหละ
เหมือนกับพี่ตั้มเราแล้วเนี่ยพี่ตั้มเราก็ผี
อ๋อเหรอ ทีนี้ก็เลยพากันมาเคลียร์มาแล้วลุงมานอนคืนแรกฝันอะไรไหม
ครับ ไม่ได้ฝันแล้วพี่ผมมาวันแรก ที่เสผมสั่งมาผมก็โทรบอกไอ้ รุ่นน้องเพราะเสบอกว่าหลงจัดกำลังมาเฝ้าคนเฝ้าช้าง
แต่ว่าไม่ได้รู้จักกับพี่ธนบดีเป็นครั้ง
ไม่รู้จักมาก่อนเลยครับผมก็มาตามหานี่แหละจนเจอ
อ๋อ
ครับ
ก็เลยมาอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้
ครับ ก็มาผมมานั่นแหละ
อืม
พอพายอยู่ใน3 วันผมก็
ครับ
มาก็ไปท่านพ่อพายอยู่ตรงนี้แหละตอนนั้นอยู่ตรงนี้อย่างที่เดียว
อืม ต้นไม้ใหญ่นะ
ครับ
อยู่ต้นไม้ใหญ่
แต่พ่อพายก็ให้หวยผมเลย
เหรอ
งวดนั้นก็ออก19ตรงๆเลย619เลขทะเบียนรถผมอ่ะ ท่านโยนก้านกล้วยใส่ผมอ่ะ
อ๋อ ครับ
ครับถามพี่นะบดีเลย
ได้โชค
อ๋อ
พี่นะบอกแล้วว่าพี่ไม่แทงพี่ไม่แทง
เลย
อืม ครับผม นี่ฮะก็มาเคลียร์พื้นที่กันเนาะโอ้ภาพสวยภาพสวย
พ่อพายพ่อพาย
ภาพสวยภาพสวย
เอาอีกเอาอีก
อ๋อพ่อพายว่าขอเพิ่ม
พอแล้วพ่อครับเดี๋ยวมากมากเดี๋ยวท้องอืดนะพ่อนะ
เอาหญ้าก็ได้พ่อพายว่าเอาหญ้าตรงนั้นก็ได้พ่อพายบอก
เดี๋ยวก็ยากครับ
เออ เอาหญ้าก็ได้พ่อพาย หญ้าเนี่ยหญ้าเนเปียมา
สวยสวย
นะ
วันนี้ภาพสวยๆครับวันนี้ภาพ
<laughs> นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ก็ ตั้งแต่ผมมาอยู่ก็จะเจอลุงนะครับอยู่ที่นี่ทุกเช้านะครับอยู่ทุกคืน นะครับลุงเขาจะดูแลตอนกลางคืนเนาะพื้นที่ต่างๆนะมาตั้งแต่เริ่มต้นวันแรกนะครับที่ พ่อพลายย้ายมาอยู่ที่นี่นะครั้งแรกบริเวณนี้จะเป็นป่ารกทึบนะ แล้วก็บ้านก็จะเป็นบ้านร้างนะครับแล้วก็ บริเวณพื้นที่ เต็มไปด้วยวัชพืชแล้วก็ นะก็ช่วยกัน แผ้วถางกันจน โล่งจนถึงทุกวันนี้นะฮะ นะก็อยู่ด้วยกันมา นี่ครับ ระหว่างคนกับช้าง
ครับ
ความผูกพันเนาะ
ก็มีความผูกพันนะพี่ง่ายๆอ่ะผมก็มีความผูกพันครับพ่อพายแหละ
มีความผูกพัน ครับผม เอาอีกเอาอีก เอาลูกฟักก็ได้ <laughs> ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
เดี๋ยว